ท่านผู้ชมดูความแตกต่าง ท่านผู้ชมดูความแตกต่าง ความแตกต่างของรากมัน กล้าที่มีอายุมากอายุแก่ เกินเดือนขึ้นไปเนี่ยรากจะขดปมจะขอดจะขดปมจะพันกันมนุงมนัง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการไปเลือกซื้อกล้าผัก เอามาปลูก เพราะว่าพี่น้องหลายท่านพี่น้องหลายคน ก็คงจะไปเสาะแสวงหาซื้อกล้าผักมาปลูก นอกจากบางท่านที่เพาะหรือหว่านกล้าผักเอง นะครับก็หลายท่านก็คงจะไปหาซื้อผักที่เป็นกระบะแบบนี้ การซื้อผักเป็นกระบะแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ นะครับ ในการเลือกซื้อกล้าผักเนี่ยส่วนมากเราจะไปหากล้าผักแบบนี้ถาดแบบนี้ นะผักสวยๆงามๆนี่ นะครับ ส่วนถาดแบบนี้ คงจะไม่มีใครเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดู นะครับผักแบบนี้ ถาด ทางขวามือของผมเนี่ยนะครับคงจะไม่มีใครเลือกเอาไปปลูก ท่านผู้ชมดูความแตกต่าง ท่านผู้ชมดูความแตกต่าง ความแตกต่างของรากมัน กล้าที่มีอายุมากอายุแก่ เกินเดือนขึ้นไปเนี่ยรากจะขดปมจะขอดจะขดปมจะพันกันมนุงมนัง แต่ถ้าเป็นกล้าที่อยู่อายุระหว่าง20วันเนี่ย รากยังไม่ทันขดปมนะรากฝอยรากอะไรเนี่ย รากกล้าแบบเนี้ยเวลาเราไปปลูกเนี่ย แบบขวามือผมนี่นะกล้าเล็กแบบเนี้ยไปปลูกเนี่ย มันก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าเพราะว่ารากมันยังไม่ขดปม ถ้าเป็นกล้า แบบนี้ ที่มีอายุตั้งแต่เดือนกว่าขึ้นไปเดือนหรือเดือนกว่าขึ้นไปเนี่ย ส่วนมากผักถาดเนี่ย ถ้าโตแบบนี้มันต้องเดือนกว่าทั้งนั้น นะครับเดือนกว่าทั้งนั้น อย่างต่ำกว่าเดือนครึ่งแหละนะที่อยู่ในถาดเนี่ย ที่มันสวยมันงามตลอดเวลาเพราะว่าเขารดปุ๋ยตลอดเวลาเขาฉีดปุ๋ยทางใบเขาปุ๋ยน้ำปุ๋ยทางใบตลอดเวลามันก็งามตลอดเวลา ดินเพาะมีแค่นี้เองนะครับ มันอยู่ได้เพราะปุ๋ยเพราะนั้นรากมันจะขดปมนี่เวลาเราไปปลูกเนี่ย มันจะโตช้าเพราะรากพวกเนี้ย มันจะขอดปมตรงแน่นมากกว่ามันจะยืด บางทีเราปลูกไปเป็น10วันปลูกไปครึ่งเดือนเราไปถอนขึ้นมาดูท่านผู้ชมไม่เชื่อลองเอาไปปลูกแบบนี้นะสักครึ่งเดือนลองถอนมาดูรากเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังไม่ไปไหน นะยังไม่ไปไหน วิธีแก้ไขรากแก่แบบนี้ รากแก่ๆแบบนี้นะครับของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้ ผมจะเด็ดปลายตรงนี้ออก เด็ดอย่างนี้ เด็ดออกเลยนะครับไอ้ที่ขดปมทั้งหลายแล้วผมจะเด็ดออกอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อไหร่มัน จะ โตสักที ผมจะเด็ดออกเห็นไหมครับ เมื่อเด็ดปุ๊บมันก็จะเหมือนกัน รากฝอยพวกนี้มันก็จะแตก มันก็จะแตกไวนะครับมันก็จะแตกไวเนาะ นะใครที่ได้กล้าแก่ๆกล้างามๆกล้าสูงๆมาแบบเนี้ย เด็ดปลายนี้ทิ้งเลยครับแล้วก็มาปลูก อ้าว สำหรับกล้าแบบนี้ไม่มีปัญหาปลูกได้เลยเพราะว่ารากของมันก็ยัง กำลังเดิน ได้สวยนะครับกำลังเดินยังไม่ขอดปมนะครับ นี่ผมก็จะมาพามาให้ดู อันนี้ถุงนี้ ผมเอาไปปลูกในถุงพลาสติก เป็นผักกาดเจ้าหม่อม อันเนี้ย นะครับ ผมตัดรากดึงออกแล้วมาปลูก เมื่อวันที่25วันนี้วันที่28ละ ไม่ตายครับพี่น้องดูไม่ตายครับ ไม่ตาย นะตัดผมดึงรากออกครึ่งก้อนไม่ตายท่านผู้ชมดูเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมปลูกไปเยอะๆส่วนเจ้านี่ ผมไม่ต้องตัดเอาปลูกได้เลย ถึงแม้มันจะกล้าเล็กแต่มันจะโต ขึ้นมาด้วยความสมบูรณ์นะครับมันก็จะโตเหมือนกัน ถามว่าเวลาผมไปเลือกซื้อกล้าผักเนี่ยผมจะเลือกชนิดไหน ส่วนมากผมจะเลือกชนิดนี้ ที่มีอายุ ประมาณ20วัน ผมจะถามคนขายก่อนว่ากล้าผักอายุเท่าไหร่ เราไปดูที่ข้างแผงก็ได้เขาจะเขียนติดอยู่ เพราะวันไหนวันไหนเราก็ดูได้ นะผมจะเลือกเอากล้าผักประมาณอายุ20วันมาปลูกนะคือกล้าลักษณะแบบนี้ แล้วเราค่อยมาเติมปุ๋ย เรามาเพิ่มปุ๋ยหมักมาปรุงดินให้มันมาฉีดพ่นพวก จุลินทรีย์ต่างๆลงไปเดี๋ยวมันก็โต แต่ผักพวกนี้ ก็ต้องดูแลดีหน่อยเพราะอายุมันเยอะแล้ว อย่างน้อยก็เดือนครึ่ง นะครับเอามาปลูกอันนี้ผมปลูกในถุงพลาสติก นะปลูกไปเกือบ100ถุงนะครับปลูกไปเกือบ100ถุง ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมาแนะนำเรื่อง การเลือกซื้อกล้าหรือการเลือกกล้าที่กล้าผักที่จะมาปลูก นะครับเราควรจะเอากล้าแบบไหน แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมจะ ก็ควรจะเอากล้าที่มีอายุไม่เกิน20วันมาปลูก จะเจริญเติบโตดีกว่านะครับถ้าเราเอากล้าแบบนี้มาเนี่ยมันแก่ กล้าหนึ่งกล้ามันแก่สองรากมันขดปมผมไม่ดูนะ ขดปมพันกันพนุงพนังกันหมด นะถ้าเราไปปลูกแบบนี้ก็จะโตช้า อาจจะโตช้านะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปปลูกดูนะครับแล้วก็สัก ปลูกไปสัก10 วันเนี่ยลองถอนขึ้นมาดู ว่ารากมันออกไปยังมันขยายยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการเลือกซื้อหรือเลือกหากล้าผักที่จะมาปลูกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ